สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธีรธรรม บุณยกุลครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง Phasor Monitoring Unit นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ตรวจวัด Phasor นะครับ อุปกรณ์ตรวจวัด Phasor เนี่ยมีความสำคัญกับระบบ ไฟฟ้ากำลังนะครับ โดยเฉพาะระบบไฟฟ้ากำลังที่เป็นระบบส่งกำลังไฟฟ้านะครับ เช่นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมอยากจะวัดค่า phasor นะครับ หรือวัดค่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยของสองที่เนี่ย ระหว่างสุราษฎร์ธานีกับบางสะพานเนี่ยนะครับ เวลาผมวัดแล้วเนี่ยแล้วส่ง ค่ามาที่เซิร์ฟเวอร์ตรงกลางเนี่ย มันก็จะเกิดการ delay ของสัญญาณขึ้นนะครับ สัญญาณ สอง อันเนี่ยส่งมาถึงไม่พร้อมกันครับ อุปกรณ์เราเนี่ยก็จะไปติดตั้งที่ substation นะครับ หรือว่าสถานีย่อย ก็จะมีตัว current transformer หรือว่าตัวหม้อแปลงกระแสนะครับ แล้วก็หม้อแปลงแรงดันเพื่อแปลงไฟลงมาให้ ระดับน้อยลงเพื่อให้อุปกรณ์เราไปตรวจวัดได้นะครับ อันนี้อุปกรณ์เราก็เชื่อมต่อกับ กับตัวนี้นะครับ แล้วอุปกรณ์เรานอกจากนั้นแล้วต้องลิงก์กับสัญญาณ จี พี เอส นะครับ สมมุติว่าเราส่งสัญญาณจากอุปกรณ์ พี เอ็ม ยู เนี่ยสองอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มันก็มีการ delay สี่ millisec ตัวหนึ่ง delay สี่ millisec ตัวหนึ่ง delay เก้า millisec delay ไม่เท่ากันนะสมมุติว่า delay ต่างกัน ห้า millisec นะครับ มันก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ถ้าเรามาดูนะครับ ตัวแรกวัดมานะเราวัดที่เที่ยงพอดีเป๊ะใช่ไหมฮะ ตัวที่สอง เราวัดที่เที่ยงพอดีเป๊ะเหมือนกัน แต่ว่าพอมัน delay ต่างกัน ห้า millisec เอามาเปรียบเทียบกันสัญญาณมันก็จะไม่ทับซ้อนกัน จะเห็นว่าสัญญาณมันมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของของการวัดแบบ ธรรมดานะถ้าเราใช้อุปกรณ์ พี เอ็ม ยู หรือ Phasor Monitoring Unit ในการวัดเนี่ยนะครับ ถ้าเราวัดหลาย ๆ ที่ขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็จะ delay เยอะแยะไปหมดนะครับ โดยที่เราไม่สามารถรู้ว่า ตัวไหนจะ delay เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยที่เราจะทำเนี่ยก็คือว่าเราก็ต้อง sync เวลา กับระบบ จี พี เอส หรือ Global Positioning System นะครับ ก็คือเอาอุปกรณ์ พี เอ็ม ยู เราเนี่ยต่อ antenna sync กับ ดาวเทียม จี พี เอส นะครับ พอ sync กับดาวเทียม จี พี เอส แล้วเนี่ยนะครับ เวลาของ พี เอ็ม ยู ของเราทั้งสองอันเนี่ยมันก็จะ ตรงกันพอดีเป๊ะนะครับ พอตรงกันพอดีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จี พี เอส ของเราในโลกนี้ มันมีตั้ง หลายดวงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกที่เนี่ยก็จะถูกครอบคลุมด้วย จี พี เอส หมดนะครับ คราวนี้พอเรา sync เวลา ที่ตรงกันแล้วเนี่ยนะครับ เรา วัดที่เวลาเดียวกันแล้วเนี่ยคราวนี้เราเพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเราใส่ time stamp เข้าไปด้วย นะแทนที่เราจะส่งค่าที่วัดมาเฉยๆนะครับเราก็ส่งค่าที่วัดพร้อมกับเวลาที่วัดมาด้วยนะครับที่มันเที่ยงตรงแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับพอ เราส่งไป นะครับแม้ว่ามันจะ delay เท่าไหร่แต่ว่าเราสแตมป์เวลาไว้หมดละก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะเทียบเวลาเนี่ยสัญญาณถ้ามันปกติแล้วเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคือยังไงส่งก็ delay ไปอยู่ดีห้า ห้า millisec แต่ว่าคราวนี้ถ้าเราวัดแล้วก็บอกเวลามาด้วยเนี่ย คอมพิวเตอร์ส่วนกลางก็จะรู้ว่า เวลาเราเอามาเปรียบเทียบเนี่ยเราเอามาเปรียบเทียบที่เวลาเดียวกันมันก็จะทับกันพอดีนะครับอันนี้ก็คือหลักการนะครับก็คือต้องใช้ จี พี เอส มาร่วมกับอุปกรณ์วัดของเรานะครับ คราวนี้อุปกรณ์วัดของเราเนี่ยนะครับก็ได้ไปทดสอบที่ สถานีไฟฟ้านะครับที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับเพื่อที่จะ ทดสอบว่าของเราทำงานได้จริงหรือเปล่าเสร็จแล้วก็เราก็จะทำเป็นต้นแบบออกมาในลักษณะ เป็นรูปของโปรเจกต์นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด ภายในของเครื่องนะครับ